นะคะหั่นฝอยๆนะคะหั่นทัพพอแก้ว,วคะ่ะจะได้ทานง่ายๆนะคะทุกท่านหั่นทัพพอหาั่นเล็กๆนะคะทุกท่านหั่นมุ้งบางคะ่ะจะได้ทานง่ายๆคะ่ะทุกท่านไว้ตอนไ <laughs> หนหั่นกะหล่ำนะคะทุกท่านหั่นกะ,ะ <laughs> หล่ำค่ะหั่นกะหล่ำนะคะทุกท่าน กะลํำนะคะกินกับน้จีนค่ะทุกท่านเราจะหั่นฝอยๆนะคะจะติด้สแสร้งนะคะทุกท่านเนาะหั่นแซ่บๆนะคะทุกท่านมีถั่วพักยาวด้วยนะคะเพื่อนๆนถั่วพักยาวค่ะยายกะสีหักอร่อยอร่อยแน่ค่ะวันนี้มากินน้ำยาด้วยค่ะเด้อวันนี้เด้อ หั่นเล็กๆค่ะทั่วอินแซ่บเลยวันนี้ค่ะหั่นถั่วก่ันกาหั่นสั้นๆเราจะ อ๋<ข>อค่ะนะคะทุกท่านหั่นนะคะหั่นฝอยๆนะคะหั่นทั่วพะยัยาวค่ะจะได้ท่ามยังยๆนะคะทุกท่านหั่นทั่วพะยัยาวค่ะ อร่อยนะคะทุกท่านม่วงบางค่ะตัวก็หันเล็กๆนะคะทุกท่านหันม่งบางค่ะ,ะ,ะ,คะ,คคะจะได้ทานง่ายๆค่ะทุกท่าน ตัวพักยาวแล้วต้องหั่นก่อนนะคะเป็นเพื่อนเพื่อนหั่นนั่นจินกับนุ่มจีนนะคะ หั่นถัว่วพานค่ะหั่นสั้นๆเราจะ <S 2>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  หั่นเล็กๆนะคะทุกท่านหั่นม่งบางค่ะจะได้ทานง่ายๆค่ะทุกท่านอร่อยนะคะทุกท่านม่งบางค่ะ หั่นทั่วพันกาหั่นสั้นๆเราจะอร่อยนะคะทุกท่านโบราณค่ะหั่นนะคะหั่นฝอยๆนะคะหั่นทั่วโปกแก้วค่ะ ยไดท่านยังๆนะคะทุกท่านอันบางๆก็ได้ ยา้ทั่นอร่อยอร่อยเลยค่ะวันนี้ยายหัห่นถั่วนะคะทุกท่านเว้ยตอนไหเลยหั่นกระลำนะคะทุกท่านหั่นกระลำ่ะหั่นกระลำนะคะทุกท่าน ไว้ตอนใหญ่ันกระลำนะคะทุกทาก่นะะทานหันกระลำค่ะหันกระลำนะคะทุกท่านเห็นไหมอันนี้เราจะกินกับน้ำจีนนะคะเ้าสิกินกับน้ำจีนเด้อนี่เด้อนี่หันทัวนะะี่ค่ะ ัแซ่บนะคะทุกท่านมีถั่วพักยาวด้วยนะคะเพื่อนๆถั่วพักยาวค่ะยายก๋าสีหาได้ทานง่ายๆนะคะเพื่อนๆวันนี้อร่อยอร่อยค่ะเดี๋ยวยายดูพักยาวค่ะ กะลำนะคะทุกท่านกะลำค่ะทั่นกะลำนะคะ,ก,ะ,คะกินกับนงจีนค่ะทุกท่านเราจะหั่นฝอยๆนะคะจะได้เสิรสฟนะคะทุกท่านเนาะในทานอร่อยอร่อยดีคะวันนี้ยายหั่นถั่วนะคะก็ได้หั่นนะคะหะคะัห่นฝอยๆนะคะ ท่านท่วพระเจ้าคะจะได้ท่ามยังไงนะคะทุกท่านอันหมอ้อกนะคะทุกท่าน หั่นถั่วพังค่าหั่นสั้นๆเราจะ ถั่วพักยาแล้วต้องหั่นก่อนนะคะเพื่อนๆได้ทานอร่อยอร่อยเลยค่ะวันนี้ใหญ่หั่นถั่วนะคะก็ได้ หัวว่นถั่วพังค่าหั่นสั้นๆเราจะกะลัมนะคะทุกท่านกะลัะคะ่ะอร่อยอร่อยแน่ค่ะวันนี้มากินน้ำยายเด้อค่ะเด้อวันนี้เด้อหั่นเล็กๆค่ะทุกได้ทานอร่อยอร่อยเลยคะ่ะวันนี้ ยายหัห่นถั่วนะคะทุกท่านได้ทานอร่อยอร่อยเลคะวันนี้ยายหัห่นถั่วนะคะทุกท่านเฮ้ยตอนไายแบ <laughs> หั่นกระลำนะคะทุกท่านหั่นกระลำหั่นกระลำนะคะทุกท่านหั่นนะคะหั่นฝอยๆนะคะหั่นถั่วพักแก้วะคะ่ะ จะได้ท่าง่ายๆนะคะทุกท่านอันเพื<ๆ>่อนห้านนั่นจินกับนุ่มจีนนะคะ ันบางๆจะได้อันนี้ตอนใหญ่เลยทานกะลัมนะคะทุกท่านทานกะลัมค่ะทานกะลัมนะคะทกะคะุกทา่านผสมกันเป็นกระแสนะค่ะพี่น้องมาเลื่อมมากินกับยายมากคะ่ะ